สำหรับท่านที่จะร่วมอุทิศกุศลกับกองอำนวยการสามัคคีนะครับถ้าท่าน สะดวกนะครับท่านขึ้นบันไดสะดวกนะครับท่านขึ้นมาเลยครับที่ต้นกฐินนะครับท่าน ไม่ใส่ซองท่านก็ปัก ที่ต้นกฐินถ้าท่านจะใส่ซองนะครับเขียนชื่อนามสกุล นะครับหรืออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับท่านผู้วายชน นะครับก็เขียนใส่ซองนะครับและเขียนจำนวนเงินใส่ตู้นะครับลงไปนะครับ
ท่านผู้อำนวยการวิมลพันธ์กุญแจทองนะครับร่วมออกร้านโรงทานลูกชิ้นน้ำใส ตั้งร้านโรงทานอยู่บริเวณหน้าศาลารบชัยศาลาที่สามนะครับ คณะอุบาสกอุบาสิกาของวัดกลางเกร็ดร่วม ออกร้านโรงทานหมี่กะทิพร้อมด้วยขนมหวาน คณะกินนอนเล่นโดยชมรมเด็กเกาะเกร็ด ร่วมออกร้านโรงทานผลไม้ตามฤดูกาล คุณเจ๊หมวย ขายผลไม้ที่ตลาดปากเกร็ดร่วมออกร้านโรงทานแกงหม้อใหญ่ พร้อมด้วยกับเพาะปลา หมู่บ้านวัฒนสุขครับ ร่วมออกร้านโรงทานเป็นนักเก็ตคาราเกะ อยู่ที่บริเวณหน้าประตู ศาลาสี่ ครอบครัวอาริยาหมอเอกครับออกร้านโรงทานข้าวกะเพราไข่เจียว
เอาขออนุญาต ขออนุญาตตัดตอนนิดนึงนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ จากโรงพยาบาลชลประทาน จากโรงพยาบาลชลประทานนะครับศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุนะครับโดยคุณพรทิพย์สุทนและครอบครัวร่วมกับญาติพี่น้องและคนไข้ในโรงพยาบาลชลประทานห้องตรวจเลือดนะครับ ทำบุญมา แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ คุณพรทิพย์สุทนและครอบครัวนะครับร่วมกับญาติพี่น้องและคนไข้ในโรงพยาบาล
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านเจ้าของร้านคุณผู้ชมที่มาออกร้านโรงทานจำกัด อาหารร้านดื่มมาร่วม ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรในการทอดกฐินสามัคคีขอความกรุณาให้ท่านจัดนำไปไว้ที่บริเวณด้านท้ายศาลาการเปรียญของเรานะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ขอกราบขอบพระคุณครับ คุณวิภารัตน์จันแก้วครับและครอบครัวร่วมออกร้านโรงทานเป็นอาหารว่างแซนด์วิช คุณแม่เล็กสุขโสภีครับร่วมออกร้านโรงทานเป็นน้ำอัดลมหลาโต๊ะ คุณติ๋มคุณกบ ร่วมออกร้านโรงทานด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณอร่อยล้ำเลิศ คุณพรชนะนันท์อสังเทียคุณชุติมาคำตาล ร่วมออกร้านโรงทาน